สวัสดีค่ะ Phuthita in Sweden จ้า วันนี้ช่อกับแฟนเราไปซื้อของที่ร้านเอเชียมานะคะ แล้ว <laughs> ช่อก็ได้ของมาเยอะ แล้วก็หมดไปเยอะ <laughs> เดี๋ยวช่อจะให้ทุกคนดูนะคะว่าช่อไปซื้อของได้อะไรมาบ้างค่ะ เดี๋ยวจะบอกด้วยค่ะว่าราคานั้นอะตกที่เท่าไหร่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวช่อจะให้ดูของนะคะ นี่ได้ไก่นะคะ เอาช่อจะเอาของแข็งออกก่อนนะ ก็จะได้ปีกไก่ค่ะ แล้วก็ไก่ไม้แบบนี้ของแฟนช่อจะชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมช่อนะทุกคน ใหญ่ไปซื้อทีนึง ช่อซื้อประมาณเดือนละครั้งค่ะ หรือไม่ก็ 45 วันครั้งค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ รู้ไหมว่าหมดไปเท่าไหร่ 1,442 โครน <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูว่าเงินที่หมดไป 1,442 โครนนั้นช่อได้ของมาเยอะขนาดไหนค่ะ ก็จะเป็นผักนะคะ ช่อก็จะซื้อผักมาแกง ผักช่อได้มา 3 4 4 ห่อ ได้ผักมา 4 ห่อค่ะ 5 ห่อกับพริกไทย พริกไทยนี่แหละ หมดแล้ว กล่องนี้ แล้วก็มาดูรถ BM ของช่อค่ะทุกคน โอ้ยหนักนิดนึง อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ อันนี้ของเขาเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> นี่นะคะ ก็จะไว้นี่ ขาไก่นี่ เอามาทำซุปเปอร์ค่ะ แล้วก็จะเป็นไก่แบบนี้นะคะทุกคนช่อกับแฟนอ่ะจะคือจริงๆอ่ะช่อน่ะซื้อเวลามาทำกับข้าวให้แฟนอ่ะก็จะซื้อไก่แบบนี้คือตามร้านอาหารที่ช่อทำงานอยู่นะคะเขาก็จะทำแบบนี้ทำไก่ให้มันไม่แข็งนะทุกคน เวลาแกงออกมาผัดออกมาแล้วมันจะนิ่มค่ะ นะมาไว้นี่ก่อน แล้วก็ กุ้งค่ะ วางแผนจะทำ กุ้งชุบแป้งทอดให้แฟนกิน ไม่อยากไหว้ไฟผักอ่ะเดี๋ยวมันจะเหี่ยวกันค่ะทุกคน อันนี้อะไรไม่รู้นะ แฟนชอบซื้อมาแล้วนางบอกว่านางจะทำให้กินนะคะ 1,442 โครนนะคะ หน่อไม้ 2 อันเล็กอันใหญ่ ซอสมิกกี้ นี่ค่ะ ปูปลาร้า <laughs> ชอบเอาเขยลาวมานะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขานะ แต่ว่าลองชิมดูค่ะ คือเขาจะดังอ่ะเนาะ ช่อก็จะชิมดู ของพี่ไม้ช่อก็ชิมนะคะ ของพี่ไม้ของแม่หนอมเงี้ย แล้วก็ มาม่าต้มยำอะค่ะ อันเนี้ยกล่องละที่สวีเดนนะคะ กล่องละ105 โครนค่ะ ชอบเอามา2รส เอารสต้มยำกุ้ง มา1กล่อง แล้วก็ มาม่ารสหมูสับอีกกล่องหนึ่งค่ะ อันนี้ก็105โครนค่ะทุกคน นี่ <laughs> 1,442โครนของช่อได้ประมาณนี้ค่ะ เยอะเนาะก็เยอะอยู่นะ ช่อก็ไม่ได้ซื้อ ช่อไม่ได้ซื้อทุกเดือนนะคะ บางที2เดือนครั้ง หรือไม่ก็เดือนละครั้งอะค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารของแฟน ทำกับข้าวให้แฟนแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ นางก็จะได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะทุกคน นี่